เอาละครับเบรกนี้นะครับเราไปเริ่มกันที่ศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนยุโรปกันก่อนเลยนะครับสกอตแลนด์ครับเป็นอีกหนึ่งทีมนะครับที่สามารถคว้าโควต้าผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายได้สำเร็จนะครับหลังยิงแซงเอาชนะเดนมาร์กไปได้สี่ประตูต่อสองครับ ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนยุโรปกลุ่ม C ครับเกมที่สนามเฮมเดนพาร์คครับเจ้าบ้านสกอตแลนด์ครับรับการมาเยือนของเดนมาร์กนะครับ ครึ่งแรกสกอตแลนด์ออกนำก่อนนะครับจากประตูของสกอตแม็กทูเมเน่นะครับตั้งแต่นาทีที่สามครับแต่ครึ่งหลังนาทีที่ห้าสิบเจ็ดครับเดนมาร์กก็มาตีเสมอได้จากจุดโทษของลัสมุสฮอยลุนครับแต่จุดเปลี่ยนสำคัญนะครับเกิดขึ้นในนาทีที่หกสิบสองครับเมื่อลัสมุสคริสเตียนเซนครับมาโดนใบเหลืองที่สองเป็นใบแดงไล่ออกจากสนามไปครับทำให้เดนมาร์กเนี่ยต้องเหลือผู้เล่นสิบคนนะครับก่อนที่นาทีที่เจ็ดสิบแปดครับลอเซนแซงแลนนะครับก็ยิงให้เจ้าถิ่นสกอตแลนด์ขึ้นนำเป็นสองประตูต่อหนึ่ง แต่ทางเดนมาร์กก็ยังไม่ยอมง่ายๆครับนาทีที่แปดสิบสองก็ตามตีเสมอได้จากแพทริกดอกูอย่างไรก็ตามครับในช่วงทดเวลาบาดเจ็บนะครับสกอตแลนด์ก็มาได้สองประตูรวดครับจากคีแลนเทนี่ครับในนาทีที่เก้าสิบบวกสามนะครับและเคนนี่แม็กรีนครับในนาทีที่เก้าสิบบวกแปดครับทำให้จบเกมครับสกอตแลนด์เอาชนะเดนมาร์กไปได้สี่ประตูต่อสองครับคว้าตั๋วลุยศึกฟุตบอลโลกได้เป็นครั้งแรกนะครับนับตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ครับส่วนเดนมาร์กต้องไปลุ้นในรอบเพย์ออฟต่อไปโอ้แม็กโทมิเน่ยิงสวยมากเมื่อวานที่ผ่านมานะครับ overhead kick เลยนะครับแล้วก็ได้สองประตูในช่วงท้ายเกมครับแซงคว้าชัยไปได้สำเร็จครับ
ค่ะ อื ม ก็เป็นการมาเจอกันอดีตนักเตะแมนยูนะคะ อ่ะ ก็ไปต่อกันที่อีกหนึ่งคู่ค่ะสำหรับสเปนนะคะ เกมนี้เสมอกับตุรกีไป สอง ประตูต่อ สอง แต่ว่ายังผ่านเข้าไปเล่นในฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายได้นะคะ นี่ก็เป็นอีกคู่หนึ่งในกลุ่ม E เล่นกันที่สนามเอสตาดิโอเดลากาตูคานะคะ เจ้าบ้านสเปนรับการมาเยือนของตุรกีค่ะ เกมนี้สเปนนำก่อนจากเจนี่โอโมตั้งแต่นาทีที่ สี่ นะคะ แต่ว่าตุรกีก็มายิง สอง ประตูแซงนำจากเดนิสกิลนาทีที่ สี่สิบสอง กับซาลีเออร์ซานาที ห้าสิบสี่ ค่ะ แต่ว่าเจ้าบ้านก็ตีเสมอ สอง ประตูต่อ สอง ได้จากมิเกลโอยาซาบาลนาทีที่ หกสิบสอง แล้วหลังจากนั้นไม่มีประตูเพิ่มค่ะ ทำให้จบเกมสเปนเนี่ย เอ่อเสมอกับตุรกีไป สอง ประตูต่อ สอง นะคะ แต่ว่าก็ยังเป็นแชมป์กลุ่มได้ตั๋วลุยรอบสุดท้ายของศึกฟุตบอลโลกอัตโนมัติค่ะ โดยตุรกีเองเนี่ยจะต้องไปเพลย์ออฟต่อ
ก็ถือว่าตามคาดนะครับเพราะว่าสเปนเนี่ยก่อนแข่งก็ตั้งเป้าไว้อยู่แล้วนะครับว่าขอเพียงแค่หนึ่งคะแนนเท่านั้นก็จะผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายนะครับและก็ทำได้สำเร็จครับ
ค่ะ
เอาเลยครับไปดูผลคู่อื่นๆกันบ้างนะครับที่น่าสนใจครับโคโซโวครับเสมอกับสวิตเซอร์แลนด์ครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งแหมโคโซโวนี่มาแรงมากเลยนะครับเป็นหนึ่งในทีมที่ทำให้สวีเดนนะครับพลาดการคว้าตั๋วไปลุยศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก นะครับออสเตรียเสมอกับบอสเนียหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับเวลส์ครับถล่มนอร์ทมาซิโดเนียนะครับเจ็ดประตูต่อหนึ่งครับและเบลเยียมครับถล่มลิกเทนสไตน์เจ็ดประตูต่อศูนย์ครับ ณตอนนี้นะครับทีมที่ผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายของศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก นะครับมีเพิ่มมาอีก ห้า ทีมครับ แน่นอนเลยครับเป็นทางสกอตแลนด์นะครับแล้วก็สเปนนะครับจากทางฝั่งของโซนยุโรปนะครับนี่ครับตอนนี้ได้มา
ค่ะ
สามสิบเก้า ทีมแล้วอ่าเหลืออีก
อืม
เก้า ทีมเท่านั้น
ค่ะ
นะครับผมจะได้ไปสู่รอบสุดท้ายนะครับ
อืมได้
เบลเยียมสเปน
ค่ะ อืม
สกอตแลนด์ สวิตเซอร์แลนด์นะครับเป็น สี่ ทีมจากยุโรปที่คว้าโควต้าใน ฟีฟ่าเดย์แมตช์ล่าสุดเมื่อคืนที่ผ่านมา
ใช่ค่ะ จริงๆก็ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะสำหรับทีมที่เพิ่มเข้ามาใหม่นะคะ แต่ว่ารอผลการแข่งขันเพิ่มเติม ก็ดูแล้วยักษ์ใหญ่ก็ไม่ได้พลาดนะคะ อาจจะมีอิตาลีที่โอ้โห
ต้องไปลุ้นต่ออีกหน่อย
ใช่ค่ะ ดูหลุดไปอยู่เหมือนกันนะคะ
ครับผม
ผลงานก็ยังไม่ดีเลยนะคะ ดูแล้วเนี่ยปีนี้ฝั่งเอเชียก็น่าสนใจนะคะ
ครับผม
อย่างญี่ปุ่นจริงๆก็ถือว่าเป็นเจ้าประจำอยู่แล้วล่ะ แต่ว่าก็เป็นโอกาสที่พวกเขาจะได้แสดงศักยภาพอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ครับผมส่วนโซนคอนคาเคฟนะครับตอนนี้ก็แข่งขันรอบคัดเลือกอยู่นะครับก็เหลือโควต้าอีก
อืม
สาม ทีมนะครับ
ค่ะ
ก็คือจาก สามสิบเก้า บวกโซนคอนคาเคฟอีก สาม ทีมจะเป็น สี่สิบสอง
อืม
แล้วอีก หก ทีมเนี่ยจะเป็นการเพย์ออฟเข้ามาแล้วแหละ
ใช่ค่ะ